สวัสดีค่ะ รินดาสอนสร้างธุรกิจเครือข่ายประกันภัยจากที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะรินจะมาในหัวข้อทำไมต้องทำธุรกิจเครือข่ายควบคู่กับงานประจำนะคะ รินก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำงานประจำอยู่นะคะ รินพยายามมองหาอาชีพหรือรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้มีรายได้เข้ามาในครอบครัวนะคะ ปรากฏว่ารินทำมาหลายอาชีพเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายทำเกษตรนะคะ เชื่อไหมคะว่า งานหรือธุรกิจที่รินทำนะคะ กลับไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะคะ วันนี้นะคะมีอีกมุมมองหนึ่งที่รินอยากจะแนะนำนะว่าทำไมเราต้องทำธุรกิจเครือข่าย ควบคู่กับงานประจำนะคะ เราจะเห็นได้ว่าค่ะในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนาะทำให้ผลกระทบนะคะ จากไวรัสโคโรนาเนี่ยนะคะส่งผลกระทบต่อหลายๆอาชีพนะคะ ถ้าวันนี้นะคะคุณมีอาชีพเดียวนะคะ ก็เหมือนกับคุณมีหลอดไฟหลอดเดียวนะคะในห้องนะคะ ถ้าหลอดไฟหลอดนึงดับลงนะคะ หมายความว่าห้องคุณต้องมืดมิดเลยจริงไหมคะแต่ถ้าวันนี้คุณยังมีอีกอาชีพนึงนะคะ ก็เปรียบกับเหมือนแสงสว่างอีกหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งนะคะ ในเมื่อดวงหนึ่งดับนะคะ อีกดวงหนึ่งก็ยังส่งแสงให้นะคะทำให้เราเนี่ยนะคะได้ใช้ชีวิตไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะเรนอยากจะพาทุกคนนะคะมารู้จักเงิน4ด้านรายได้4แบบนะคะ ซึ่งเขียนโดยโรเบิร์ตคิโยสกินะคะ ซึ่งเป็นคนที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะคะ โรเบิร์ตบอกอย่างนี้ค่ะว่า ในรายได้เนี่ยนะคะจะมีอยู่4ด้านนะคะ แบ่งนะคะเป็น active income กับ passive income ค่ะนะคะ ปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของช่อง E นะคะ เริ่มต้นจากช่อง E นะคะ ลูกจ้างหรือ employee นะคะ ไม่ว่าคุณจะรับราชการรัฐวิสาหกิจลูกจ้างทุกประเภทนะคะ ช่องนี้เขาเรียกว่า employee ค่ะ มีคำนี้แล้วนะคะ ไม่รวยแล้วก็หยุดไม่ได้นะคะ ลินก็พยายามมองดู เอ๊ะ มันจริงไหมโรเบิร์ตที่คุณพูดนะคะ ก็มองดูรุ่นพี่ของตัวเองนะคะ ใครยังทำอาชีพรับราชการนะไปลินรับราชการนะคะ ก็ไม่มีใครรวยเนาะ แต่มีเงินเพื่อที่จะเลี้ยงชีพได้ตลอดนะคะ ช่องล่างค่ะ ก็จะเป็น S นะคะ ธุรกิจส่วนตัวค่ะ หรือว่า self employed นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น เปิดร้านนะคะ หรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะคะ เป็น SME นะคะ การค้าขายหรือทำเกษตรก็ตามนะคะ ถึงคุณจะรวยก็หยุดไม่ได้ค่ะ เพราะงานจะเป็นเจ้าของชีวิตคุณค่ะ คุณไม่มีทางที่จะได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองนะคะ เมื่อก่อนทำงานประจำอยู่นะคะ ก็คิดว่าโอ๊ยรู้สึกเหนื่อยเบื่อใช่ไหมคะ พอมาทำธุรกิจตัวเองบอกได้เลยค่ะ ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับงานทันทีนะคะแล้วฝั่งอื่นล่ะคะ ฝั่งข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่ง B กับฝั่ง I ค่ะ ฝั่ง B นะคะ ก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจคิดระบบเองนะคะ แล้วก็ค้าลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งจะมีคำนี้เลยค่ะว่าระบบการตลาดแบบเครือข่าย นะคะ ซึ่งมันจะมีคำนี้นะคะ รวยแล้วแล้วหยุดได้ด้วย นะคะ ส่วนช่อง I นะคะเป็นนักลงทุนหรือ Investor ค่ะอาจจะมีลงทุนมีเงินจำนวนเยอะมากๆนะคะมาลงทุนนะคะทีนี้ถามว่าทำไมค่ะระหว่างที่เรานะคะเป็นลูกจ้างอยู่นะคะเป็นช่อง E กับช่อง S อยู่ค่ะเราสามารถเลือกทำธุรกิจเครือข่ายนะคะสักธุรกิจเครือข่ายหนึ่งนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อทำให้ฝั่งของ B เนี่ยนะคะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าเรามีรายได้มากกว่างานประจำที่เราทำอยู่ค่ะเราก็สามารถย้ายข้ามฟากมาฝั่ง B ได้เห็นภาพไหมคะ แล้วทีนี้นะคะทำไม เราถึงต้องทำธุรกิจเครือข่ายนะคะนี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมต้องทำค่ะหนึ่งท่านจะได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองค่ะ คำว่าเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองนะคะก็คือท่านจะทำอะไรก็ได้ อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ นะคะทำงานของตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะที่สำคัญค่ะคุณจะรับรายได้พิเศษเหนืองานประจำที่คุณทำคือหมายความว่ารายได้จากฝั่งนี้นะคะไม่มีการกำหนดเพดานเลยนะคะคุณจะได้อย่างที่คุณต้องการคุณทำมากคุณก็จะได้มากนะคะ4ค่ะคุณทำงานตอนไหนก็ได้ยิ่งปัจจุบันนะคะธุรกิจเครือข่ายหลายตัวนะคะคุณจะทำงานที่ไหนก็ได้เพราะใช้โลกออนไลน์เป็นส่วนใหญ่เลยค่ะนะคะและข้อ5นะคะไม่ได้ใช้เงินลงทุนมหาศาลใช้เพียงแค่หลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่นแค่นั้นนะคะในการที่คุณจะไปมีธุรกิจมีองค์กรของคุณนะคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนธรรมดาธรรมดาควรที่เลือกที่จะทำธุรกิจเครือข่ายนะคะและนอกจากนี้นะคะลินก็ยังหาข้อมูลนะคะโรเบิร์ตคิโยสกิยังบอกเลยค่ะว่าคนที่รวยที่สุดในโลกนะคะมองหาโอกาสแล้วก็สร้างเครือข่ายส่วนคนอื่นกำลังมองหาแค่งานทำใครมีเครือข่ายไว้ในครอบครองนะคะเหมือนคุณมีทรัพย์สินที่จะผลิตเงินให้คุณได้นะคะแม้แต่กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์นะคะยังบอกเลยค่ะว่าถ้าผมต้องหมดตัวในวันนี้นะคะผมจะฟื้นตัวด้วยการมองหาธุรกิจเครือข่ายที่ดีสักแห่งแล้วลงมือทำทันทีเห็นไหมคะขนาดคนระดับโลกนะคะยังให้ความสำคัญในเรื่องของธุรกิจเครือข่าย ทีนี้ ถามว่า แล้วธุรกิจเครือข่ายคุณต้องขายเก่งไหม นะคะ EP แรกนะคะที่ลินแนะนำไปนะคะก็คือถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายจริงๆนะคะทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องมาขายเลยค่ะเพียงแค่ทุกคนแนะนำแบ่งปันสิ่งดีๆแบ่งปันสินค้าที่คุณใช้อยู่ทุกวันตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการคนขายนะคะแต่เราต้องการให้คุณนะคะมาสร้างองค์กรสร้างธุรกิจของคุณเองนะคะ2ไม่ชอบรักษายอดรักษาตำแหน่งนะคะบางธุรกิจนะคะบางธุรกิจเครือข่ายนะคะ อาจจะไม่ต้องรักษายอดบางธุรกิจอาจจะต้องมีบ้างที่ต้องรักษายอดต้องซื้อเข้ามาบ้างแต่ไม่ได้จำนวนไม่ใช้เงินจำนวนเยอะเพื่อที่จะมาสต็อกสินค้านะคะ3ไม่มีเงินลงทุนแน่นอนค่ะ ธุรกิจเครือข่ายใช้เงินน้อยถึงน้อยมากในการทำ นะคะ4ค่ะไม่มีเวลาเพียงแค่วันนี้นะคะคุณแบ่งเวลานะคะสัก 1-2 ชั่วโมงต่อวันค่ะมาทำธุรกิจนี้มาทำธุรกิจเครือข่ายเลือกธุรกิจเครือข่ายดีๆสักธุรกิจเครือข่าย สักธุรกิจหนึ่งนะคะ แล้วลงมือทำมันอย่างจริงจังควบคู่กับงานประจำที่คุณทำอยู่แล้วสร้างรายได้นะคะ หากคุณสนใจว่าเอ๊ะรินดาทำธุรกิจอะไรนะคะ คลิกเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์สีกรุง2022.com ได้นะคะ หากสนใจอยากจะ มาร่วมธุรกิจกับรินก็ติดต่อรินได้เช่นกันค่ะ โอเค เดี๋ยวรินจะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายมาฝากทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามรินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ